เมืองไทยของเราที่เรียกว่าเป็นเมืองล้าสมัยเนี่ยกลับจะเป็นเมืองที่โชคดี เพราะว่าคนส่วนมาก ไม่นับในในในกรุงเทพคนส่วนมากก็เป็นผู้ที่ช่วยตนเองได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะไม่เห็นจะเห็นคนไทยยากจนเสื้อขาดกระรุ่งกระริ่งแต่จะไม่เห็นเด็กที่ผอมกระโรกกระโรกอย่างที่ถ่ายรูปมาจาก บางประเทศเลยที่ว่าเหมือนกระดูกโครงกระดูกอย่างนั้น ไม่มีเพราะว่าข้าพเจ้าได้ไปทั่วมุมชายแดนทุกหนทุกแห่ง และเมื่อ มีชาวเขมรลี้ภัยมาจากเมืองเขมร พอมาถึงเมืองไทยก็บอกว่าเมืองสวรรค์ ที่เล่าให้ฟังเนี่ยหวังว่าทุกๆคนก็คงจะชื่นชื่นชมว่าเราเนี่ยมีบ้านเมือง ที่ มี มีทางที่จะ เจริญแล้วก็ให้ความสุข กับ บุคคลทั้งหลายที่ตั้งใจกลับไปช่วยกัน ค้ำจุนบ้านเมือง